ไม่ได้
สวัสดีครับวันนี้มาเปลี่ยนไส้กรองเครื่องกรองน้ำนะครับ วันนี้จะมา ดัดแปลงจากของเดิมนะครับใส่ของเกาหลีแทนนะครับ เพราะว่าร้านผมไม่มีไส้กรองของรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยน ฐานยึดหมดเลย แล้วก็ก๊อกน้ำก็จะเปลี่ยนใหม่ไปนะครับเปลี่ยนสายยางด้วย เพราะใช้มานานแล้ว อันนี้ไส้กรองที่เตรียมไว้ก็จะเป็นของเกาหลีนะครับ ใส่ ยู เอฟ ยู เอฟ น่าจะได้อยู่มั้ง น้ำแรงอยู่มั้ง ฐานด้วยเหรอ
เออ มันต้องถอดแล้วข้างหลังแผงออกไง
อืม
ไม่ได้ไม่เรียบร้อยเลยโดนด่า คิดกันไปไหมเนี่ย นะ
โอเคใส่ขายึดเรียบร้อย
ก็มีคัตเตอร์หน่อยมีคัตเตอร์ อืม
โอเค สี่ตัวข้างในนะ
ที่ลงดันลงมานี่นะจอร์จ
อ่า
อ่ะ อ่ะ
sediment คาร์บอน เรซินแล้วก็ ยู เอฟ นะ ยู เอฟ membrane
อ่ะอันนี้เอาไปไหนอ่ะ
ออกอันนี้ อันนี้น้ำเข้าไงน้ำเข้าลงนี้
เอาเอาเอาเข้านี่ใช่ไหม
เออเข้าลงมานี้
รูนี้นะกลางเลยแล้วกัน
อืม
อืม อ่ะ
จบนะ
ปิดปิดกล้องไงปิดปิดอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่รู้พี่
ลองลองเปิดนะ
เออ
ปิดแล้ว
โอเค เปิดไหลไหม
เปิดเปิดเปิดเอาเปิดนี่นะ
เออ โอเคจบไปมึง
ไหลสิ เอาละเอาอะไรมาลองนี่ เฮ้ยน้ำรั่ว นี่
อืมเปิดใหม่เปิดใหม่
อ้าว เอาละเอา
จบนะ เปิดวาล์วนะ
เอาเปิด โทรศัพท์
เฮ้ยยังรั่วอยู่ว่ะเฮ้ย โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งก๊อกใหม่เปลี่ยนไส้กรองใหม่ห้าแท่งนะครับ ใช้งานได้ปกติ